ครับกับสวัสดี FC ทุกคนใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้สรุปรัฐบาลไทยงวดประจำที่1เมษายนมีเงินกลับบ้านสงกรานต์เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันใครแชร์คลิปนี้ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่1ในวันที่ 15.30 อะไรคนตรงเวลา
มาแล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอกันถือเลขเด้อนะครับเนาะ โอ้ชัยภูมิดิ มาถ่ากันโดนบ่ ไปลูกไป น้ำมากวนพ่อ เมื่อกี้ก็ มาฮอดโดนแล้วครับแต่ว่าติดธุระนำคุณครูอยู่กลุ่มเมื่อกี้อันครูสอนแต่น้อยๆครับถ้าสมัยอัน ดีดปีนหัวโรงเรียนผลละครับ <laughs> ครูกับมา ตะกี้ครูเป็นลูกศิษย์เฮาปะนี่ เฮาเป็นลูกศิษย์ครูปะนี่ครูเป็นลูกศิษย์เฮาสลับกันเด้ <laughs> รู้สึกจังไหนวะโห ครูเอิ้นอาจารย์เนาะจังนี่โอ้ยครูเอิ้นผมยังสั่นเหรอครับเนาะ เอาที่นี่เดี๋ยวนะผมแชร์เฟซก่อน เป็นยังไงครับถือเลขกันบ่เนาะ เป็นยังไงเหมือนหลายบ่ก่อนหน้านั้น
งวดนี้แหละ
งวดเมื่อกี้เนี่ยมื้อนี้ วันที่31ตอน3 ทุ่มให้เฮาเข้ามาเบิงวงในน้ำกันนะครับเนาะเพราะงวดเมื่อกี้วงในเข้าเป็นงวดที่2แล้วก็คืองวดเมื่อกี้ให้14กับ78ซึ่ง78มาชนกับเลขทูปเราก็คือ80 87 07เนาะงวดเมื่อกี้ผมก็เน้นไปที่เลขทูปมันก็ออก78ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าลอตเตอรี่มีแต่87ดอก220ใบบ่มีตกกลับเลยนะครับแต่ข้างมองอื่นน่ะได้หลายยันบอกว่าได้กล้องหลาย เดี๋ยวมันจะได้ไปดมเล็กนะครับกะมาที่นี่ ตอนนี้เลขอะเพจปลอมมันหลาย เขาจะสับสนว่าเลขอันใดแท้อันใดปลอมเขาจะเห็นขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเห็นให้เขาว่าเขาอาจารย์น็อตคือไฮไลท์โตแต่ว่าแม่เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนให้แค่เลขทูบกับเลขใบแดงแค่นี้พอนะครับเลขผมก็จะมี4คู่กับเลขทูบสำนัน แล้วก็เพจจริงเนี่ยจะไม่ปักเว็บพนันไม่ขายหวยบ่ทักไปหาบ่แอดเพื่อนไปเลยถ้าเห็นยังสั่นก็คือปลอมก็ต้องขึ้นอย่างไรนะครับปลอมแล้วก็ที่เขาอาจเห็นอยู่ในเฟซในไลน์ตอนนี้ปลอมส่วนมากของแท้นี่ผู้ติดตามต้อง 870,000 คน 880,000 นะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเนาะ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเด้อบ่มีไฟหูบ่ออกตัวใดถ้าอาจารย์หูบ่ออกตัวใดเนี่ยอาจารย์ขี่เครื่องบินแล้วปะเนี่ยนะครับเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์งวดนี้มากสุดเลย คือยังคู่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เป้านะก็คือว่า175เนี่ยตัวเนี้ยมากสุด175 17 15 75เนี่ยเขาจะตัดเหรียญอยู่ในนี่นะครับเนาะ งวดนี้ก็เลยซื้อ1 เมษายนนี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย ขอให้มีเงินไปจ่ายงวดก่อนๆนำนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 ตะกี้คำนี่ผมฮอตคักเด้ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยหลังๆมันว่าเข่าเด้บอกบ่ค่อยได้นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 500,000% เนี่ยถือได้อีกแล้ว <laughs> เอาจาก 200,000% ซะเนาะ ขอให้มี5 500,000% เหมือนเดิมนะครับ51 57 17แล้วก็58 51 57 5 51 57 17แล้วก็58 3ตัวมี175แล้วก็518 175กับ518เม็ดเดียวคือ5115ผมฝันว่าเลขมีหานี่3มือซ้อน ว่ามีคนมาบอกในหาในฝัน2โตเลยนะครับเนาะ แล้วฝันมามือแรกอะฝันมาเลขออก51มือต่อมาเลขออก57มือต่อมาออก17ผมได้เอาร่วมกันเป็น175เลยนะครับส่วนเลขธูปจุดมา ได้863ถามว่าเลขธูปร้อนแรงบ่ตอนนี้เลขธูปมาฮอตสุดเพราะว่าเขามา2งวดแล้วงวดก่อนหน้านั้นก็79งวดเมื่อกี้เนี่ยก็807 80 87 07ออก78เนาะครับงวดนี้กับ863เขาก็ไปตัดเลนเอานะครับเนาะผู้ใดจะกลับหัวว่ากลับก็แล้วแต่เดี๋ยวมันสิหลายตัวคนที่ถือนี่บ่ต้องไปเห็นหยังมากมายหรอกซื้อตัวใดก็ถือครับคนบ่ถือนี่แม่นผมให้ถือก็ซื้อบ่ถือคือเอาตัดออก เช่นงวดใดผมให้ถือนี่กูบ่ซื้อดอก งวดใดบ่ถือนี่กูซื้อทุกตัวเลยเช่น8ดังๆอ่ะเขาว่าอันแน่แม่อันก็ซื้อคือเก่า เอาทุก8งวดเมื่อกี้เลขทูป80 87 07เนี่ยแค่3หางเขาซื้อยังไงก็ถือเชื่อว่าผู้ลังคนบ่ถือซื้อแต่3ตัวผู้ลังคนก็ซื้อแต่07กับ08 87บ่เอาอย่างเงี้ยส่วนในเลขทูปตัวที่มันงามสุดบ่863นี่ผมว่า83นี่งามสุดแน่หัน เพราะว่างวดเมื่อกี้เขา807เนี่ยตัวแรก80มาเนี่ยมันออกคู่นี่มันนี่งวดนี่863เพราะว่า83นี่ได้งาม86 83 63ก็ได้เขาจะตัดเลนก็ได้เขาก็เลือกเอาว่า ถ้าถามว่าผมมักหยัง งวดนี้ผมมันมัก175หลายกว่า ครับถ้าตอนจุดธูปเนี่ยจักรจันทร์กับห้องอยู่มันคล้ายๆงวดก่อนค่ะจักรจันทร์ห้องนี่ ถามปู่ว่าเลขที่ออกว่าจักรจันทร์ห้องนี่หรืออาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้แต่ว่าผมก็เลยซื้อไว้เหมือนแหละล่ะผมก็ไปซื้อ175กับ863ผมตัดเลนไว้ ทุนหลายจังหน่อยเพราะว่าได้มาหลาย <laughs> ได้มาหลายอยู่แต่ว่าก้อนหน้านั้นก็เหมือนคัก คนกระดาคักอยู่ครับช่วงนี้เขาเฟซเขาไล่บ่ได้ เขาก็ยังมักไปถามว่า8อยู่ไหน พองวด8น่ะมันดังคักโพดเนาะดังถึงขั้นเขาบ่ได้มานั่งยุงสี่ได้ช่วงเมื่อกี้คนมันหลายเขาสิได้นั่งอยู่ถนนหมดละเพราะคนมัน หมื่นละหมื่นสองหมื่นเลยช่วงเมื่อกี้ครับ จนผมเป็นลมแต่ละมือ ช่วงนี้ก็ไข้แน่แล้วก็ช่วงนี้ดีอยังนึงเลขบ่อันแล้ว บ่คือช่วงเมื่อกี้เว้าตัวใดออกไปก็อันเว้าตัวใดออกไปก็อันแต่งวดนี้เว้าตัวใดเขาก็ว่าอันนะครับเนาะ
เขายังอั้นอยู่
ยังอันอยู่เนาะยังสิอันอยู่เนาะ <laughs> ปล่อยให้แน่นะครับเนาะ พอได้โอ้หมอกคืองามเลย
งามแท้
โอ้ยเป็นไข่ซะเนาะ
มองแทบแม่ หมวก
ครับมันจังบ่ห่อนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะ เปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ใดบ่มีดวงนะครับเนาะก็จะพาไหว้ปู่ขอพร นะส่วนมากก็เบิ่งแต่ในไลฟ์สดเอาโทรศัพท์จี้หัวอยู่เฮียนหมดเนาะ สาธุพนมมืออย่างละจนสามีถามทำอะไร นั่งกราบโทรศัพท์อยู่หุ่นอาจารย์ไม่เห็นหยังก็เฮ็ดเนาะ
อาจารย์บอกว่าจะเจอหน้าผาก
เอาโทรศัพท์จี้หัว สาธุเลยผมเห็นหลายคนเนี่ย
การเลขวงในนี่3 ทุ่ม
3 ทุ่มวันที่31ครับ
ฟังไว้เลยครับเด้อ
ผมต้องถามเขาคือมันมีคนให้ผมมาอีกที ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ได้แต่ว่าก็รอเขาเหมือนกัน เขาว่ามีอยู่ตัวหนึ่งงวดนี้เขาน่าจะให้ตัวเดียวเลยคิดว่านะครับ
ครับ
เขาได้จากวงในเขา นะครับเนาะถ้าก็ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะครับถ้างวดหน้ายังเข้าอีกไม่ต้องทำอะไรแล้ว
รอตัวนั้นเลย
<laughs> ใช่
รอตัวเดียว
แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่งวดเมื่อกี้ก็ให้14กับ
ครับ
78มันก็ออก78นะครับงวดนี้เขาว่าน่าจะให้ตัวเดียวเลย
เอานะครับ
ต้องรอลุ้นครับ
31 3 ทุ่มนะครับรอลุ้นพร้อมกัน
โอ้ขอบคุณครับเนาะพี่น้องก็ยังมาอยู่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเล่นเฟซเล่นหยังแล้วครับคนมันด่าหลายนะครับ เห็นหน้าเจ้าของเลยเขาด่าหลด เลิกสักทีใครตั้งให้มึงเป็นอาจารย์จบอะไรมา ทำไมมึงรู้ไม่บอกพ่อแม่มึงซื้อให้รวยไปเลยอย่างงี้ครับเขาจะมาเม่นอย่างเงี้ยแต่ยังว่าบ่ฮู้ว่าออกตัวใดคันฮู้กันน่าจะรวยอีหลีครับคันฮู้ผมบ่เฮ็ดดอกงาน <laughs> ผมนั่งซื้อแตะเลขนี่แหละเป็นบ่ล่ะแล้วก็จบอะไรมาถึงเรียกว่าอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะกี่จบยังจบมหาลัยเวทมนต์หมดแล้วเนาะ <laughs> นี่ล่ะคนก็สิมากมากวนจังซี่แหละครับในนั้น ล่ะคนก็จะมากว่าหลอกลวงประชาชนงมงายคำว่าหลอกลวงเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าออกเลยซื้อเลยขายหน้ามาซื้อเนี่ยมันยังแปลว่าหลอกลวงก็ผมก็บอกว่าใส่สติในการซื้อเลขมันก็บ่มีไผฮู้บ่ออกตัวใดเนาะมันแล้วแต่ดวงคนที่ถือคือยังลูกศิษย์ผม เพิ่นก็ถือ12ล้านเจ้าของสำนักยังบ่ถือเลยงวดที่ผมให้446นะเพิ่นก็ถือ6ล้านบางทีเพิ่นมาหาผมไทยสารคามขนาดเจ้าของสำนักยังถือแค่ใบเดียว2ใบหนึ่งเพิ่นยังถือรางวัลที่1แล้วก็ ช่วงที่มันเข้ามันก็เข้า8งวดติด ที่มันดังๆก่อน0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะก่อนนั้นก็คือเข้าตลอดแล้วมายุคหลังนี้ก็มา91ที่ดังๆแล้วก็979ที่ดังมากเลย91นี่ได้หลายเพราะผมฝันแม่นฝันบ้าน เห็นมูซื้อกุ้งเอิญมันบักกุ้งเน่ามันก็เลยเป็น91ฮะงวดนี้กับฝันว่าเลขออก เลขอะมีหาในฝันมีหาอยู่2โตครับในฝันเลย เอาหาเบิงว่าเลขจะมีหาว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5นะครับนี่
ฝันเห็นห้า
ครับก็คิดว่าซ้ำนั่นแหละแต่ว่าเลขทูบก็ชอบอยู่แต่ว่าชอบ175เยอะเทใจไป175เยอะแต่ว่าเลขทูบก็ติดไว้ก็ดีเพราะว่ามันเข้าบ่อยที่สุดแล้ว ก็จะสงกรานต์ด้วยแหละก็อย่าลืมนะครับสงกรานต์เด้อพี่น้องผู้ใดว่างก็จังมาส่งน้ำปูนะครับวันที่10จนถึง18ส่วน16มีหมอลำเด้อยามมื้อเว้นนะครับบ่าย3 โมงจนถึง3 ทุ่มพบกับเออนุชาดาวฟ้าปิ้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากมาเล่นน้ำวันไหลสงกรานต์นะครับเนาะ งวดนี้ ในเป๋าตังยังเยอะอยู่นะครับเด้อสนับสนุนรัฐบาลเด้อ80 บาทครับพี่น้องในกระเป๋าตังนะครับ80 บาทเด้อพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลน้ำเด้อก็ชอบ175เด้อไปซื้อเอาเด้อในกระเป๋าตังเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปยืนยันที่แอปกรุงไทยเนาะไปยืนยันอยู่หน้าตู้นะครับใครที่ทำไม่ผ่านมันมีวิธีใน YouTube อยู่เด้อ <laughs> สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อว่าค่าเป๋าตัง175จัดเลยครับผู้ใดจะถือในหนึ่งอ่ะ สวัสดีครับ
จากห้องเจนุชกดติ่งจะดิ่งเด้
โอ้สาธุครับ อ่ะทุกคนนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 เมษามีความตั้งใจว่าอาจารย์เนี่ยจะหาค่าน้ำมูกน้ำมันให้พี่น้องกลับบ้านในวันปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์อยากให้ทุกคนมีค่าน้ำมันกลับบ้านเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับไปหาครอบครัวนะครับหยุดยาวก็อยากกลับไปหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าหาปู่หายาหาตายาหาคนที่รัก ลุงป้าน้าอานะครับอยู่ที่บ้านนะก็ถ้าถูกหวยทุกคนก็จะมีโชคเนาะก็จะมีเงินส่วนนั้นไปเติมเต็มครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งในการเที่ยวสงกรานต์อาจารย์ก็ บอกกับทุกคนว่าตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเหมือนปีใหม่ก็ทำได้แล้วนะครับแล้วก็งวดที่แล้วเราก็ทำได้ก็คือ8778นะครับ8778งวดนี้นะครับอาจารย์ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ ก็ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มี5 1 เมษายน 2567เป็นแนวทางเท่านั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 51 57 17แล้วก็58ฟังอีกครั้ง51 57 17แล้วก็58 3ตัวมี175แล้วก็518 175แล้วก็518เม็ดเดียว5115ครับ ผมฝันว่ามี5นี่2ตัวในฝัน3วันติดไม่รู้ว่านอนเยอะฝันเยอะหรือเปล่าหรือจะฝันแม่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายไม่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อเป็นเพียงความชอบเรื่องสมมุติของอาจารย์ทั้งนั้นนะครับเนาะส่วนเลขธูป เราย้ำกันไปที่863นะครับเนาะ863เกือบบอกไปน้ำไอดีไล่เจ้าของนะครับแป๊บหนึ่งเด้อ863 86 8363 สามารถเอาไปตัดเล่นได้ หรือใครจะกลับหัวเป็น 893 ก็ทำได้ ถ้ากลับหัวก็จะมี 93 มี 98 มาอีกเดี๋ยวมันก็จะเยอะใครที่คิดว่าเอ้ย ไม่เดือดร้อนมีทุนก็ค่อยไปดักไว้ แต่ใครที่ทุนน้อยก็เลือกเอา แล้วแต่ดวง คนจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกครับ หลายคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ให้ตัวเดียวเลย อาจารย์ไม่รู้ว่าออกตัวไหนครับ ก็เลยเห็นตัวไหนมันก็เลยสวย ถ้ารู้ว่ามันจะออกตัวไหนผมก็คงให้ตัวเดียวนะครับเนาะ
ไม่ต้องหิ้วอย่างนี้ ครับผมเหนื่อยแขนแล้ว ต้องหิ้วเอา
ส่วนวงใน
ผู้จัดการนี่
งวดนี้คิดว่าน่าจะมีตัวเดียวที่เขาจะให้มา น่าจะให้วันที่31นะครับเนาะ
นะครับฟังนะครับใครสนใจวงในนะครับด้วย
ทุกคนก็รอดูในไลฟ์สดและตัดไปลงเอาเดี๋ยวผมส่งคลิปลงให้
โทรมาถามบ่อยบ่อยนะครับเนาะวงในเมื่อไหร่จะให้นะครับ
อาจารย์ 31 ไม่ใช่เหรอ
31ครับ31 3 ทุ่ม วงในน่าจะเม็ดเดียวเลขนี้มีที่มาจากฐานพระเขาบอก ฐานพระเลยพระกับ8แล้วต้องระวังดีๆครับ ผมคิดว่าเลขนี้ ถ้าเดานะคิดว่า75 <laughs> กับ83คิดว่านะอันนี้เดานะยังไม่ใช่แต่ว่าเห็นยังกระทั่งยังให้ตรงเลขเข้าไปก่อนพอซื้อลอตเตอรี่ไปหลาย หน้าในกระเป๋าตังค์นี่เพียบเลยนะครับเนาะ วงในแม่นมากๆนะครับ เป็นรางค่ะคืออะไรนะครับ175ในเป๋าตังค์ไม่มีแล้วค่ะ751ก็หมดเอาตัวกลับก็ได้ครับ เอาไว้อยากไปเบิ่งเลย
มหาบารมีโอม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 มหาบารมีช่วยลูกช่วยหลานช่วยสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เจริญรุ่งเรืองและศักดิ์สิทธิ์ต่อไปในภายภาคหน้าไอ้สิ่งที่ดีที่มองไม่เห็นมนุษย์มองไม่เห็นก็ขอให้เทวดามองเห็น
ปิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์นำแสนสีจันทานาคราวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์นำแสนสีจันทานาครา วิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภวิโยนะขันลือตังปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นอตตี้ ได้นำ ผลไม้เก้าอย่าง4ชุดมาถวายปูองค์ดำปูเวทองค์ยามนี้จันทาเด้อแล้วก็ดอกกุหลาบก็ซื้อเก้าดอก4ชุดเด้อถวายปูองค์ดำปูเวทองค์ยามนี้จันทาให้ปูมารับเอาเด้อให้ ขอบคุณที่ให้โชคให้ลาภเฮา87งวดนี้ก็ ขออีกแล้วเด้อปูเด้อให้คนซาใส่สงกรานต์เด้อเรื่องใดที่มันร้ายๆก็ขอให้กลายเป็นดีเด้อปูเด้อปัดป้องปกป้องลูกเด้อใน ความโชคร้ายก็มีความโชคดีเสมอคอยปูโปรดเมตตาเด้อให้ลูกถึงรางวัลที่1นำเด้อปูเด้อกับลูกศิษย์ถึงนำเด้อ วันนี้เลขเฮาก็มีหาเด้อปูเด้อ51 57 17 58 51 57 17 58 3ตัวมี175แล้วก็518เด้อปูเด้อ175แล้วก็518เม็ดเดียว51 15เน้นไปที่175เด้อปูเด้อส่วนเลขทูป863 86 83 63เด้อปูเด้อปูผลเมตตาเด้อสิได้พ้นซาได้สงกรานต์16 เมษายนนี่ลูกก็จ้างมาแล้วหมอลำจ้างไว้ข้ามปีเลยชนะใหญ่วันไหลเด้อคนเงินได้มาส่งน้ำปูให้เพิ่นมีเงินมีทองเดินทางกลับบ้านเด้อปูเด้อ สาธุขันเขาวันนี้เพิ่นก็จะมีเงินมีทองเดินทางมาส่งน้ำปูเด้อเพิ่นอยากมาไหว้ปูเด้อสาธุปู ไป หมดก็ได้แก้แล้วพี่น้อง ลืมแก้บน
เราไปเลยนะ
เดี๋ยวผมแก้ ผมเดี๋ยวผมไหว้ย่าก่อน ผมยังไม่ได้แก้บน ใช่ เนี่ย พี่น้องเอ้ยนี่ เตรียมมาแล้วลืมแก้ ฮะ
นี่ครบแล้วนี่
ครบไหม
ไม่ครบแล้วผลไม้ก็ไม่ครบแล้ว
ไม่บอ อ้าวผมยังไม่ได้แก้เลยเอาไปได้ไง
ลำไยอะไรไม่เหลือแล้ว
ต้องรอผมแก้ก่อนดิที่จริงอ่ะ
เราไม่รู้ไหม
ผมยังไม่ได้ไหว้ปู่เลย
วิ่งด้วยกันเปล่าแม่
โอ้เพิ่งกินข้าวอิ่ม แก้บนก่อน แพนกล้องลงมาหาพี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายะมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังละหังสุโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขพันธาพัทธปุริโตเวสสะพุทธะพุทธังละหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะปูเอ้ยมื้อนี้ลูกได้นำดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดผลไม้9อย่างที่ชุดถวายปู่เวสปู่องค์นำองค์ยานี้จันทาเด้อให้ปู่ขอบคุณที่ปู่เมตตา87เด้อ วันนี้1 เมษายนเด้อซื้อยังไงขอให้มีหาเด้อปู่เด้อ51 57 17 58 51 57 17 58 3ตัวมี175กับ518เริ่ม175กับ518เม็ดเดียว5115เด้อให้ปู่เป็นเมตตาเลขทูป863และ868363ให้คนสาใจสงกรานต์ให้คนมีเงินมีทองเดินทางมาส่งน้ำปู่เด้องานวันไหลน้ำเด้อปู่เด้อ16ปีเด้อสาธุเด้อให้สำเร็จแล้วบอกถึงปู่ดำน้ำบอกงงยาวันนี้จะน้ำปูเวทน้ำวาลูกจะน้ำผลไม้ก็ยักที่ชุดดอกกุหลาบก็ดอกที่ชุดไหวปูเวทปูดำงยาวันนี้จันทร์ให้เราเด้อ เหลือย่าทีนี้ นะ ไหวย่าก่อน ดับเลยก็ได้ได้ไหม
ปูเรียบร้อยแล้วบอก
ปูไหวแล้ว เหลือย่านี่ย่าผมก็จะไปไหว้นี่ นะครับขอเรียนเชิญนะครับวันที่16นะครับเรียนเชิญวันไหลสงกรานต์นะครับมาทาแป้งเด้อผู้สาวมาหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับเนาะมาสรงน้ำปู่ได้เด้อมายกมานี่ดิ มา ยาเอ้ยมื้อนี้ลูกได้นำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่อยู่ถวายปู่องค์ย่ามณีจันทาองค์ปู่ดำองค์ปู่เวทเด้อขอบคุณให้โชคลาภ87มื้อนั้นเด้อ1 เมษายน 2567ขอยาอีกเด้อขันสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกสี่ชุดถวายองค์ย่ามณีจันทาองค์ปู่องค์ดำและองค์ปู่เวทเด้อขอยาเปิดเมตตาเด้อ กะ1 เมษายนนี่เลขของเฮาก็มี5เด้อปู่ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 51 57 17 58 51 57 17 58 3ตัวมี175กับ518เม็ดเดียว5115เลขทูป863 86 83 63เด้อให้ยางเมตตาเด้อเน้นไปที่175เด้อให้คนซาใส่สงกัน เด้อ หมอลำเด้อที่16แค่ โอเคนะครับทุกคนก็ ไหว้ครบหมดแล้วเด้อ สำเร็จกสินำมาแก้บนไหมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จหมดแล้วเด้อปู่เด้อ ขันสำเร็จแก่น้ำผลไม้ก็ยางสี่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ชุดตะไบปูงดำปูเวทองค์ยานี้จันทาเด้อ ปูโปรดเมตตาเด้อสาธุเด้อปูเด้อ16นี้มันไหลจันให้ปูแล้วเด้อ หมอลำเฮาทบใส่กันทีเดียวเลยให้คนถือเลขเพิ่นจะได้เดินทางมาหลายๆมาสรงน้ำทุกองค์แล้วก็โดยเฉพาะปูแล้วก็ มางานมันไหลน้ำเด้อสาธุเด้อ3ตัวตรงๆสาธุทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะครับถูก3ตัวตรงๆนะครับมีโชคมีลาภกันทุกคนร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะครับใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์เนาะอยากเจออาจารย์ช่วงนี้อาจารย์ลงบ่ายนะครับบ่าย 3:30 นะครับเนาะ สามารถเดินทางมาได้นะครับเนาะตอนนี้ที่จอดรถก็เยอะอยู่นะครับเนาะเลยสีมาสงกรานต์นี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ว่าระหว่างวันที่10จนถึงวันที่18เรามี วิธีสรงน้ำปู่นะครับโดยตักน้ำแล้วก็สรงน้ำปู่เป็นน้ำหอมที่อาจารย์เสกไว้แล้วก็พรมหัวแต่ของไหนสรงน้ำอาจารย์สรงน้ำปู่ได้ส่วนวันที่16นะครับเวลาบ่าย 3จนถึง3ทุ่มพบกับวงดนตรีหมอรำเออนุชาเด้าฟ้าปิ้นหงฟ้าหงสาทองเบียทัพถนนนุ่นธิดานะครับกับงานวันไหลสงกรานต์ปีที่3ครับตำหนักปู่ใหญ่จัดเต็มครับปีนี้มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อพี่น้องเอาแป้งมานำมาท่าอาจารย์เนี่ยอยากขาวอะครับพี่น้องครับ อยากโดนนะครับ คนแก่ทาได้สาวๆทาฟรีครับยิ่งดีน่าคำคมไม่มีนะครับอ่ะขอเรียนเชิญนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพนะครับขอให้มีเงินใช้ในปีใหม่ขอให้ปู่เมตตาโดยเฉพาะ175นะปู่เด้อมอบโชคให้ลาภให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนสิได้เดินทางมาสรงน้ำสิได้มาแห่วันไหลอย่าลืมเด้อไปถือเลขมาแห่วันไหลเด้อมาเล่นน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องโอ้อยากฟ้อนยังสีเด้งวันนี้สาธุครับในความโชคไหลจะมีความโชคดีเสมอท่องไว้สักวันฉันจะโชคดีครับกี่นาทีแล้วดิวนะ ไม่เครื่องบนไอโฟน
7 นาทีครับ
ถ้า8แล้วบอกพี่ นะครับเด้อแล้วก็เจอกันใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะครับโชคดีในปีใหม่ไทยอาจารย์คิดว่าปู่จะหาค่าน้ำมันให้พี่น้องเอาเงินก้อนนี้ไปฝากคนที่รักที่บ้านไม่ว่าจะฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายฝากครอบครัวอยู่บ้านครับพี่น้องก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพสิได้คันทึกเลขก็สิมีเงินแม่นบ่ล่ะพี่น้องก็ต้องบอกว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะส่วนท่านที่กำลังจะเดินทางกลับก็ขอให้ถือ3ตัวถือรางวัลที่1ในงวดวันที่1 เมษายน 2567เลิกได้เลิกเบาได้เบาถ้าเบาไม่ได้ก็ขอให้ถึง12 ล้านนะพี่น้องเด้อสาธุเฮงๆรวยๆนะครับอย่าลืมนะครับ51 57 17 58 51 57 17 58 3ตัว175 518 เม็ดเดียว5115ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5เป็นแนวทางเท่านั้นเลขทูป863 86 83 63ครับเฮงๆรวยๆโชคดีปีใหม่ครับสาปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย stop เลย